สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยอีกครั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นโอ้ยก็มีเรื่องระอุอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้กลุ่มคปทนะครับท่านเริ่มที่จะล้มเหลวเต็มทีถามยังไงเหรอจ๊ะคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ประกาศตัวนะเนี่ยโวลั่นครับท่านเราเป็นม็อบอยู่ยาวแล้วก็เป็นม็อบอยู่เย็นไม่รู้ว่าอยู่ยาวที่ว่านี้อยู่เป็นจำนวนวันยาวๆหรือว่าจะเป็นยาวแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับท่านแล้วอยู่เย็นนี่หมายความว่าอย่างไรจ๊ะเฮ้ยมันหมายความว่าตอนกลางวันไม่อยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้ก็ได้เกิดปรากฏการณ์คารากาซังนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าคอนเทนต์ตันหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โวยแหลกนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเนี่ยคนมันไม่ค่อยมาม็อบกันเลยอะไรประมาณนี้แต่นี้ไม่ได้ออกมาจากแกนนำคปทนะครับท่านผู้ชมออกมาจากไหนจ๊ะเนี่ยออกมาจากเหล่าบรรดาโซเชียลออนไลน์นะครับท่านเรียกร้องนะเนี่ยชวนพี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยไอ้พวกไทยเฉยนอนอยู่ที่บ้านช่วยกันผูกเชือกรองเท้าผูกแล้วได้อะไรผูกแล้วก็ได้เดินใส่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมผูกเชือกรองเท้าแล้วก็อ้อนวอนครับท่านช่วยกันไปที่ม็อบคปทสะพานชมัยมรุเชษฐ์อะไรตอนนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนนะครับท่านผู้ชมได้ไปบุกสอนอนางเลิ้งโอ้ทอนนั่นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรถามมึงมาทำไมโอ้ยมาร้องเรียนผู้กำกับนะครับท่านผู้ชมทำการคุยโวนะเนี่ยม็อบเราโดนทำลายทรัพย์สินอะไรประมาณนี้เฮ้ยเราก็เข้าไปส่องนะครับท่านผู้ชมมีอะไรให้ทำลายได้วะเนี่ยทรัพย์สินถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยแต่ละคนนี้ไม่เห็นน่าจะมีสินทรัพย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในม็อบนี้ไม่รู้ว่าไอ้สินทรัพย์ที่ว่านี้อาจจะเป็นตะเหลาไอ้ไม่ใช่ตะหลิวนะครับท่านผู้ชมกูไปตะเหลาซะแล้วอาจจะมีแค่ตะหลิวกระทะสากกระเบือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้อดท้อนะครับท่านผู้ชมทรัพย์สินโดนทำลายว่ะวายวายวายแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ตอนนี้มุกเริ่มตันนะครับท่านผู้ชมสลิมก็แห่เดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยตอนนี้ทำไมเหล่าบรรดาแก๊งนกหวีดกปปสปีห้าเจ็ดนี้หายหน้าหายตาไปไหนทำไมไม่ออกมาช่วยบ้างนะครับท่านแต่ละคนนี้ก็มีแต่พวกหน้าใหม่ๆแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อก็ได้เกิดอาการดิ้นรนหนักนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านบ้างก็ลั่นนะเนี่ยเฮ้ยเตรียมจะไปนอนขวางเครื่องแล้วถามเครื่องอะไรไม่รู้ว่าเครื่องบินที่ทักษิณจะบินไปเชียงใหม่วันที่สิบห้าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเดือนมีนาคมนี้หรือไม่นะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยตอนนี้ก็มีสถานการณ์เร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ม็อบกับพีครับท่านเริ่มลดจำนวนวันลงมาเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยเฮ้ยสาเหตุคาดมาจากว่าคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ามันก็หลอมแหลมลงทุกทีนะครับท่านตอนนี้ได้ไอเดียใหม่ว่าเฮ้ยหวังปลุกกระแสแต่ก็ไม่รู้ว่ากระแสที่ว่านั้นจะโอ้ยจะมุดขึ้นเมนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้หลังจากจัดการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมคนน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นจ้าก็ได้โวยแหลกนะเนี่ยทักษิณจะบินไปเชียงใหม่เนี่ยจะมีการนัดพบเศรษฐาแบบนี้ราชทัณฑ์ต้องดูให้ดีๆหน่อยนะถามทำไมเหรอจ้าเนี่ยม็อบกูคนน้อยเห็นไหมไม่ใช่ เฮ้ยเออคนน้อยนี้จริงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้อืมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วครับท่านหลังจากทักษิณเตรียมจะบินเชียงใหม่นะเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นม็อบกระพีนะครับท่านผู้ชมหลังจากคนน้อยยิ่งกว่าคนคอยต่อคิวไอ้จ่ายเงินมินิมาร์ทแถวบ้านผมโวลั่นนะเนี่ยทักษิณเนี่ยได้เจอกันแน่ถามเจอที่ไหนสิบสี่มีนาคมนี้เจอกันแน่เว้ยเฮ้ยม็อบกระพีครับท่านคปทนะเนี่ยเตรียมยกพลต้อนรับทักษิณถึงเชียงใหม่อะไรประมาณนี้คุยโวถ้าเกิดเศรษฐานายกเนี่ยบินไปพบด้วยเนี่ยจะร้องทบทวนการพักโทษนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันก็ทำให้ผมนี้มองแล้วก็เห็นใจนะครับท่านผู้ชมถามเห็นใจยังไงโอ้ยขนาดที่ม็อบวันนี้คนยังมาเท่ากับกระจุกยุกอุ๋ยเลยนะครับท่านผู้ชมหมออ้อยอะไรประมาณนี้มันก็มีคนหลังไมค์เข้ามาถามผมนะเนี่ยน้องนัทถามมีอะไรจ้าคุณพี่หมออ้อยเขาทำงานอยู่โรงพยาบาลไหนผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับท่านผู้ชมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันโดยไม่ใช่เก่งแค่ในโซเชียลครับท่านคปทโวลั่นนะเนี่ยเอ้ยเตรียมจะไปต้อนรับทักษิณครับท่านเอ้ยระดมพลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็เกิดปรากฏการณ์อีกแล้วอ่ะเนี่ยถามทำไมเกิดปรากฏการณ์ทุกวันไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คอนเทนต์เริ่มตันแล้วครับท่านเอ้ยก็จะส่งตัวนะครับท่านผู้ชมไอตัวปล่อยยางครับท่านไม่รู้ว่าวิชาหนังอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมออกมาคุยโวเนี่ยยิ่งลักษณ์จะกลับไทยเดือนเมษาพฤษภาคมนี้แล้วก็คุยโวเอ้ยจะไม่ใช่ในรัฐบาลเศรษฐาเนาะเนี่ยได้มีการเอ่ยอ้างครับท่านไม่ต้องถามว่าทำไมถึงจะไม่ใช่ในรัฐบาลเศรษฐาเพราะเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลอะไรอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดปรากฏการณ์หน้าแหกไหมจ๊ะน่าจะเกิดนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดไอ้หอกหักสากกระเบือนี้ฟันธงไปทางซ้ายครับท่านตีไปทางขวาได้เลยนะถามทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะจ๊ะหลายครั้งรวดที่มันฟันธงนี้ก็อืมธงหักนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี้คงจะต้องมุดดินครับท่านขุดรูอยู่แล้วนะเนี่ยโดยด่วนครับท่านสิบสี่มีนาคมนี้เว้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เหล่าบรรดานกหวีดสลิมลอดช่องฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่มึงอย่าเพิ่งยิ้มเนี่ยเตรียมฟังข่าวเนี่ยอุตส่าห์เอามาประชาสัมพันธ์ให้โดยคุยโวเว้ยเฮ้ยคนจะเยอะเอ้ยไม่ใช่คนจะเยอะมืดฟ้ามัวดินแน่ไม่รู้มืดฟ้ามัวดินนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมคุยโวโตลั่นเตรียมเจอกันคนเยอะแน่อะไรประมาณนี้แต่เยอะที่ว่านี้ไม่รู้ว่าเยอะเหมือนในม็อบมันหรือเปล่านะครับท่านโม้เหลือเกินคนเยอะแล้วเยอะแล้วได้แค่ไหนจ้าก็ได้แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมประมาณร้อยกว่าคนอะไรประมาณนี้สิบสี่มีนาคมครับท่านม็อบกับพีนี้นัดเจอกันที่ไหนเชียงใหม่ครับท่านคปทคุยโวโตลั่นนะเนี่ยยกพลต้อนรับทักษิณถึงเชียงใหม่กันเลยทีเดียวว้ายตายแล้วตายแล้วเฮ้ยพวกมึงจะเดินไปกันหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าจะนั่งเครื่องไปถามเครื่องอะไรไม่รู้ว่าเป็นเครื่อง รถลุนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมที่เขาใช้ส่งผักกันในตลาดนัดนั้นตลาดสดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเออแล้วพวกมันจะมีเงินบินกันหรือเปล่าวะเนี่ยคปทคุยโวเตรียมยกพลต้อนรับทักษิณถึงเชียงใหม่โวลั่นนั้นเนี่ยเศรษฐาไปพบจะยื่นเรื่องร้องเรียนอะไรประมาณนี้รับไม่ได้ครับท่านโอ้ยจะมีประชาชนมาต้อนรับทักษิณแบบนี้มันเป็นไปแบบนี้ได้อย่างไรทักษิณไหนบอกว่าป่วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นข้ออ้างในการพักโทษหรือไม่ประกอบกับบินไปเชียงใหม่ครั้งนี้จะมีการรวมตัวของมวลชนเสื้อแดงด้วยหรือเปล่ากังวลเหลือเกินหรือเปล่าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแล้วกูจะพูดทำไมก็ไม่รู้นะเนี่ยเอ้ยแล้วก็ได้คุยโว โดยคปทและกลุ่มพันธมิตรครับท่านจังหวัดเชียงใหม่นะเนี่ยไม่รู้พันธมิตรไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าน่าจะไม่ใช่กลุ่มของคุณสนธิแน่นอนเลยนั้นโดยคปทคุยโวคปทและกลุ่มพันธมิตรนะครับท่านจังหวัดเชียงใหม่จะอะไรวะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์สัญลักษณ์ว่าอะไรสัญลักษณ์ว่าคนมีแค่นี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอย่าไปสบประมาทเขานะเนี่ยหลายคนก็ต่อว่าผมมาอย่ามาดูถูกม็อบนี้ได้หรือไม่ผมก็ถามไปเนี่ยกูดูผิดตรงไหนเนี่ยคนมันก็โอ้ยเท่ากับ หย่อมย่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะตั้งเป็นสนามบอลนี้ มันจะได้หรือเปล่ายังไม่อาจบอกได้คุยโวไว้เคยพร้อมกับกลุ่มพันธมิตรแล้วก็คปทนั้นเนี่ยจะไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์รอต้อนรับทักษิณที่สนามบินเชียงใหม่ ระวังยาไม่ให้เข้านะหอกไอ้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีโอ้ยไม่มีนี่ไม่รู้ว่าไม่มีค่าเครื่องบินด้วยหรือเปล่าไม่มีเขียนรายงานในวันที่สิบสี่มีนาคมนี้เตรียมเจอกันแน่ประชาชนจะต้องเยอะอย่างแน่นอนไม่รู้ประชาชนไปรอต้อนรับเยอะหรือว่าไอ้ม็อบเวนี้จะเยอะนะครับท่านและก็หากมีการเคลื่อนไหวของมวลชนเสื้อแดงหรือเศรษฐานายกรัฐมนตรีไปเข้าพบทักษิณจริงคุยโวโตลั่นเนี่ยพวกม็อบกระพีนะครับท่านจะยื่นหนังสือร้องกรมราชทัณฑ์ให้ยื่นเรื่องทบทวนเรื่องการพักโทษต่อไปอะไรประมาณนี้แล้วจะได้อะไรไหมจ๊ะไม่ได้นะท่านผู้ชมไม่น่าได้อะไรแต่ได้แน่ๆเลยครับท่านแค่ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามานะครับท่านผู้ชม ปลากระพงครับท่านที่ผมอยากจะเอาไปขายในม็อบคปทนะครับท่านแต่ดูแล้วแต่ละคนนี้ไม่น่าจะมีกำลังซื้อเลยไม่ไปครับท่านโดยปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบขนาดแบ่งบรรจุหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านทุเรียนทอดปลาหมึกบดปลาหมึกทุบนะครับท่านผู้ชมสินค้ามีมากมายหลายหลากยกเว้นของที่ยังไม่มีอย่างเดียวที่ยังไม่มีขายเอ้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมอินทผลัมลูกพรุนมีหลากหลายครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้วิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีท่านทั้งหลายอีกครั้งอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องโชว์ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวมันหาว่าผมเล่าเรื่องเท็จนะครับท่านผู้ชมเท็จที่ว่านี้มีอะไรจริงไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ไอ้พวกหอกหักสักกระเบือนี้เตรียมจะไปนะครับท่านถามไปแล้วได้อะไรไหมจ๊ะได้อะไรหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆได้แล้วตอนนี้ครับท่านได้ไปบุกสอนอนั้นเนี่ยโวยวายมีคนพยายามทำลายทรัพย์สินของเราอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรที่มีค่าบ้างนะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นพวกตะหลิวไห อะไรวะเนี่ยสักกระเบือคกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลายคนก็เรียกว่าเป็นในหัวคกอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเดินไปอีกแล้วแต่หลังจากเตรียมจะเดินแล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยอากาศมันร้อนเกินไปนะครับท่านผู้ชมก็เลยไม่เดินดีกว่าแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเหล่าบรรดาเอ้ยสวครับท่านซึ่งมีการจิ้มมานะครับท่านผู้ชมสมัยประยุทธ์ประวิตรอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นเดือดร้อนใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากม็อบคปทนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาโวยวายรวมถึงประชาธิปัตย์คุยโว เนี่ยถ้าเกิดยิ่งลักษณ์จะกลับไทยแบบนี้เนี่ยเฮ้ยระวังนะเนี่ยจะเกิดอะไรว่าเหตุการณ์แบบนี้นิรโทษกรรมสุดซอยนะครับท่านซึ่งก็น่าจะหมายถึงเหล่าบรรดาม็อบกปปสอะไรหรือไม่อะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วมันจะจุดติดไหมจ๊ะอืมติดนะครับท่านผู้ชมแต่ติดที่ว่านี้ไม่รู้ว่าแต่ละตัวนี้จะไปติดที่ตมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โดยนายกิตติศักดิ์ครับท่านรัตนวราหะนั่นเนี่ยคุยโวครับท่านหลังจากได้เป็นสวเบรกยิ่งลักษณ์จะกลับไทยเนี่ยหวั่นโวลั่นจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายล้างนิรโทษกรรมแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็คุยโวตอนนี้สวพร้อมมากถามพร้อมอะไรพร้อมที่จะแก่แล้วหรือไม่บอกไม่น่าใช่แต่ละตัวก็แก่ๆกันทั้งนั้นพร้อมเหลือเกินเปิดเวที อะไรวะเนี่ยถล่มรัฐบาลสิบสองชั่วโมงคุยโวมีแน่ปมทักษิณแล้วก็ไม่กลัวถูกฟ้องกลับนะครับท่านในนี้ก็ออกมาจากไอ้วรัตนวราหะครับท่านจำชื่อมันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้อืมเหล่าบรรดาดารานกหวีดนะครับท่านผู้ชมหายกันไปเลยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ออกมาช่วยม็อบคอวทของผมบ้างนะครับท่านผู้ชมหลังจากปีห้าเจ็ดนั้นมีบทบาทเหลือเกินบ้างก็ไปแดนบนเวทีกปปสนะครับท่านโยกหน้าโยกหลังอ่านอิติปิโสภควาอะไรพวกนี้แล้วตอนหลังเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยก็โดนกระแสแบนต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมซึ่งไม่ใช่ซุปไก่สกัดแต่อย่างใดแบนสปอนซุ่งแบนสปอนเซอร์สุดท้ายต้องเงียบหายไปจากหน้าจอนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้อืมมันก็ไร้เงาดารานกหวีดกปปสนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆคนนี้ยังไม่ไร้เงาครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นายนิพิษได้ทำการออกมาเดือดนะเนี่ยทำไมไม่มีสสประชาธิปัตย์ปัจจุบันเนี่ยเดินเคียงข้างชวนหลีกภัยบ้างถามเดินไปไหนเดินไปขึ้นศาลนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้มีบางสำนักข่าวครับท่านได้ทำการพาดหัวนะเนี่ยคุยโวไว้ค่อยชวนหลีกภัยนักต่อสู้ถามต่อสู้ยังไงวะเนี่ยเห็นแพ้มาตลอดต่อสู้เพื่อประชาธิปัตย์นะครับท่านอะไรประมาณนี้เดินขึ้นศาลอย่างเดียวดายมีแค่สสสอบตกของคนเดินข้างกายคือนายราเมศรัตนชเวงผู้เป็นลำโพงประจำประชาธิปัตย์แล้วก็นายนิพิษนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยนายนิพิษเว้ยเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างนั่นเนี่ยฟังอยู่อย่ายิ้มเอ้ยไม่ใช่ยิ้มได้เลยวัวลั่นนั่นเนี่ยผู้กล้ามีไม่กี่คนมันกล้ายังไงวะเนี่ยกล้าออกไปเป่านกหวีดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนิพิษครับท่านออกมาคุยโวนะเนี่ยเล่าบทสนทนาที่ร่วมวงคุยอะไรวะเนี่ยในการร่วมกินข้าวกับนายชวนหลีกภัยครับท่านซึ่งนายนิพิษออกบอกมานะเนี่ยเฮ้ยชวนหลีกภัยเนี่ยห้าสิบปีก่อนท่านเป็นอย่างไรห้าสิบปีผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นทำให้ผมหวนนึกไปถึงถนนพระรามสองนะถามทำไมต้องนึกถนนถนนพระรามสองจ้ามันสร้างไม่เสร็จสักทีนะท่านผู้ชมท่านนายนิพิษออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยดูถูกชวนของผมหรือไม่ถามดูถูกยังไงดูถูกว่าอะไรวะเนี่ยห้าสิบปีก่อนเป็นอย่างไรห้าสิบปีผ่านมาก็เป็นเหมือนเดิมเอ๊ะเราก็มานั่งนึกทำไมมันไม่มีพัฒนาการเลยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็เดือดร้อนใจนะเนี่ยแต่วันนี้มาอีกแล้วนิพิษคุยโวครับท่านหลังจากได้ร่วมวงกินข้าวกับชวนหลีกภัยนะเนี่ยเอ้ยยอสนั่นครับท่านสนั่นขนาดไหนเปยสมัยนี้ผู้ที่กล้าพูดเนี่ยเพื่อความถูกต้องมีไม่กี่คน เฮ้ยแพ้ก็ไปเป่านกหวีดกันใหญ่ไม่ใช่โอ้ยตายอีกแล้วไม่มีนิพิษคุยโบนั้นเนี่ยยกชวนหลีกภัยโวลั่นสมัยนี้มีผู้กล้าไม่กี่คนที่จะกล้าพูดเพื่อความถูกต้องนะครับท่านผู้ชมกูก็เห็นมีหลายคนนั้นเนี่ยโดยนายหมอวรงค์ก็ออกมาพูดอะไรบ่อยนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยตอนนี้จะโดนเนี่ยอะไรวะเนี่ยนายหัวของผมแย่งซีนไปแล้วหรือไม่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดยหมอวรงค์ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งไปเปิดตัวสสในคอกควายคอกวัวเนี่ยเนี่ยหลังจากก่อนเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาครับท่าน เดินถือหญ้าไปตรงนั้นเดินถือหญ้าไปตรงนี้ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในคอกควายคอกวัวนะครับท่านด้วยความที่ผมเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมตาฝาดบ่อยๆเฮ้ยอันไหนมันคนอืมอันไหนมันไอ้นั้นวะเนี่ยสุดท้ายก็แยกออกนะครับท่านผู้ชมถามทำไมถึงแยกไม่ออกตอนแรกมันมืดนะครับท่านผู้ชมและมันมืดเกิดอะไรขึ้นหมอวรงค์ก็ต้องเที่ยวโลหาแสงหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดโอ้ยก็ยกชวนหลีกภัยครับท่านเป็นผู้กล้านะเนี่ยที่สมัยนี้มีไม่กี่คนที่จะกล้าแบบนายหัวชวนเฮ้ยกล้าที่จะอะไรกล้าที่จะไปเป่านกหวีดหรือเปล่าบอกยังไม่มีเขียนในนี้กล้าพูดเพื่อความถูกต้องนะเนี่ยต้องยกให้ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมไอเราก็อยากจะเห็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านทีนี้หลังจากที่ออกมาพูดแบบนี้อยากจะเห็นอะไรจ้ะเนี่ยอยากจะเห็นประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชนี้โอ้ยระหว่างระหว่างประชาธิปัตย์กับพรรคก้าวไกลครับท่านหลังจากครั้งก่อนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์เฉือนชนะก้าวไกลเอ้ไม่ใช่ก้าวไกลชนะประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติประชาธิปัตย์จะชนะนี้ถ้าเกิดผมทำข่าวเนี่ยคงจะได้พูดน้อยนะครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะอือหือมันได้สสเขตมาแค่ยี่สิบเอ็ดคนและไอ้ยี่สิบเอ็ดคนที่ว่านี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่คนละสายของชวนหลีกภัยหรือไม่โดยภารกิจรับใช้อดีตนายกรัฐมนตรีวงเล็บชวนหลีกภัยนายนิพิฏฐ์คุยโวผมถือเป็นภารกิจที่หนึ่งที่เป็นบุญคุณต้องตอบแทนสมัยหนุ่มๆติดตามฟังชวนปราศัยอะไรประมาณนี้เมื่อชวนหลีกภัยไปสมัครสสก็ดีใจ มึงดีใจทำไม ไม่ใช่ นายนิพิฏฐ์ดีใจว่าเห็นชวนไปสมัครสสดีใจดีใจทำไมวะอ๋อดีใจว่าได้ทำงานกับนายชวนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็ได้มีการยกยอปอปั้นชวนหลีกภัยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ออกมากล้าพูดนะครับท่านแล้วพูดแล้วได้อะไรไหมจ๊ะมันก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะประชาธิปัตย์ของผมนี้เก่งแต่พูดอยู่แล้วตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ตอนเป็นรัฐบาลก็โอ้ยบันเจิดนะครับท่านไข่ไก่ชั่งกิโลนี้เอ้ยให้ผมคิดอีกสิบชาติก็นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมว่ามันชาตินี้แม่มึงนึกขึ้นมาได้อย่างไรอืมแล้วมีอะไรดีขึ้นไหมจ๊ะก็มีนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่อตัวเงินตัวทองเป็นวรนุชไม่รู้มันว่างมากหรือเปล่าเนี่ยก็ช่างกับมันไปก่อนให้บ้างก็เดือดนะครับท่านออกมาโต้ผมนะเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเสร็จได้เพราะท่านชวนนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ออกมาจากนายนิพิฏฐ์นะครับท่านอันนี้ออกมาจากบรรดาแฟนคลับประชาธิปัตย์ชวนหลีกภัยไม่มีชวนหลีกภัยแล้วสนามบินสุวรรณภูมิจะสร้างเสร็จได้อย่างไรไม่มีชวนหลีกภัยแล้วใครจะมากู้อะไรวะมาอะไรวะเนี่ยปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับท่านผู้ชม กูว่างงครับท่านเอองงแล้วก็ลูกหยีก็ล่วงเลยนะครับท่านผู้ชมงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะเอ้ยผมก็เกิดช้ากว่าไอ้พวกบางคนที่มันออกมาพูดนะครับท่านเฮ้ยไล่พวกนั้นเอาเวลาไปอยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมันเอาไปเวลาไปมุดอะไรวะรูอยู่หรือไปงมหอยโข่งอยู่หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากตอนนี้ม็อบกับพีเตรียมจะไปรับทักษิณนะครับท่านผู้ชมไอ้แล้วก็แหกกังวลครับท่านเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยจะมีเงินซื้อหรือเปล่าถามซื้ออะไรซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยเออทักษิณไปวันที่สิบเจ็ดมีนาเฮ้ยเออไอ้ม็อบเนี่ยกูคิดได้แล้วนะเนี่ยมึงรีบออกเดินซะตั้งแต่วันนี้มันจะทันถึงเชียงใหม่ไหมวันนี้ถ้าเกิดออกเดินจากกรุงเทพตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะวันนี้ก็ล่อไปวันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะเนี่ยอืมผมไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าเที่ยวไปอะไรวะเนี่ยเกาะล้อเครื่องบินนะเว้ยเฮ้ยมันไม่ดีถามทำไมเฮ้ยให้ซื้อตั๋วดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะมีค่าตั๋วหรือเปล่าก็ช่างกับมันไปก่อนพันธมิตรและกลุ่มคปทเนี่ยเตรียมจะไปต้อนรับทักษิณอะไรประมาณนี้อืมก็ระวังเหยียบกันตายด้วยนะเว้ยเฮ้ยถามทำไมต้องระวังคนมันน่าจะเยอะนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยม็อบตอนนี้ยังเยอะอยู่เลยเยอะที่ว่านี้คือเดินได้แบบกลางหลังเลยนะครับท่านถ้าเป็นภาษาใต้ที่ถามทำไมเดินแบบนี้ได้มันเนื้อที่เยอะนะครับท่านผู้ชมอืมผมเดินเข้ามินิมาร์ทแถวบ้านผมยังต้องเดินแบบนี้เลยคนเบียดครับท่านและไอ้ที่ม็อบล่ะจ๊ะโอ้ยแกว่งแขนเขาไม่เป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมคนมันน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเอ้ยตอนนี้ก็ชูชวนหลีกภัยครับท่านชวนชูแล้วได้อะไรไม่รู้นะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมคนใต้เนี่ยหันกลับใจมาเลือกประชาธิปัตย์ตอนนี้ไม่งั้นเราจะเสียหัวเมืองไปถ้าเกิดไม่เลือกประชาธิปัตย์ไม่เลือกเราเขาจะกลับมาแน่อะไรประมาณนี้แล้วกลับมาหรือยังกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วผมก็นั่งไปนึกนะครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นบรรดาเรานกหวีดสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมที่ไปเป่านกหวีดตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาใจไปทำไว้ที่ไหนแล้วนะครับท่านไอ้ทำที่ว่านี้ไม่ใช่ทำใจหรือว่าทันใจแอสไพรินนะครับท่านเป่าแทบตายแล้วสุดท้ายได้อะไรจ้าได้การรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คงหวังนะเนี่ยเฮ้ยหลังจากรัฐประหารเสร็จเนี่ยประชาธิปัตย์กูต้องได้ใช้บริการอีกแน่นอนกันเลยทีเดียวแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรโอ้ยได้สสเขตรวมสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านยี่สิบห้าคนยี่สิบหกคนนายหัวชวนของผมก็ยังออกมาตัดพ้อเลยนะเนี่ยโอ้ยโอดท้อเว้ยเฮ้ยทำไมประชาธิปัตย์ตอนนี้ตกต่ำตั้งแต่ที่สุดนะเนี่ยตั้งแต่ก่อกำเนิดเกิดพรรคมาตั้งแต่ปีสองสี่เป็ดเอ้ยไม่ใช่สองสี่เป็ดไม่ใช่นะครับท่านตั้งแต่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาประชาธิปัตย์มีตั้งแต่สองสี่แปดเก้าโอท้อเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ทำไมตกต่ำถึงเพียงนี้แล้วก็ได้มีการบอกนั้นเนี่ยคงจะไม่มีการตกต่ำไปกว่านี้อีกแล้วมันยังไม่พอเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยของผมฟังทางนี้ก่อนเลือกตั้งสมัยหน้านะเนี่ยเฮ้ยหลายคนก็สบประมาทนะครับท่านถามสบประมาทว่าอะไรสบประมาทว่าเนี่ยน่าจะได้สสต่ำสิบอะไรประมาณนี้ผมก็เดือดอีกแล้วอย่าดูถูกเขาแบบนั้นได้หรือไม่เขาก็สวนผมกลับมาเนี่ยกูก็ดูถูกแล้วนะเนี่ยไม่ได้ดูผิดอะไรประมาณนี้โอ้ยเราก็บอกว่าเดี๋ยววัดกันนะครับท่าน อืมแต่ไม่ใช่วัดที่เตรียมไปเผาอะไรขึ้นเมรุนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชวนหลีกภัยครับท่านออกมาโอดท้อนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ตกต่ำถึงเพียงนี้ได้อย่างไรอะไรกันประมาณนี้มันก็ยังคงไม่ค่อยรู้ตัวนะครับท่านวอนได้ไหมหัวหน้าพรรคคนใหม่อะไรประมาณนี้อย่าเอาประชาธิปัตย์ไปขายกินสิ้นคำนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากเห็นข่าวผมก็นั่งนึกอืม มันจะเอาอะไรไปขายกินได้วะเนี่ยนึกไม่นานนะครับท่านผู้ชมพ่อผมก็มาสะกิดเฮ้ยไม่รู้เหรอว่านึกเอ้ยว่าขายอะไรผมก็ถามพ่อเขาขายอะไรเหรอจ๊ะพ่อก็บอกว่าขายขี้หน้านะครับท่านผู้ชมด้วยความที่ผมเป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์นะเนี่ยเจ็บปวดใจนะครับท่านผู้ชมแล้วทำอะไรได้ไหมไม่ได้ครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมคนใต้จะอะไรวะเนี่ยกลับใจมาเลือกประชาธิปัตย์หรือไม่โดยผมก็เป็นคนใต้ออกตัวก่อนนะครับท่านแล้วเลือกประชาธิปัตย์ไหมจ๊ะไม่เลือกนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเลือกเลือกเลือกเนี่ยไอ้เลือกที่ว่านี้เลือกที่จะกาพรรคอื่นนะครับท่านแล้วส่วนคนนี้ควรจะพักได้หรือยังหลังจากบอกว่าลงนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งอย่างไรนี้ให้ชนะนี้มันยากเหลือเกินกันเลยทีเดียวโอ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อวันนี้หมอวรงค์ครับท่านลุ้นนะเนี่ยระทึกกันเลยทีเดียวครับท่านหมอวรงค์แห่ลุ้นหนักครับท่านลุ้นศาลตัดสินคดีธนาธรหลังจากโดนธนาธรฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายยี่สิบสี่ล้านบาทอะไรประมาณนี้โดยเรียกเป็นจำนวนเงินยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโดนเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าฟังคำตัดสินวันพรุ่งนี้ก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแล้วแบบนี้ใครจะมาให้กำลังใจหมอวรงค์ของผมจะมีโคชโยธีหรือไม่จะมีอูหฤทัยหรือเปล่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อูหฤทัยเขาก็อืมได้ออกมาแสดงสปิริตนะครับท่านผู้ชมหลังจากเลือกตั้งที่ผ่านมาอูหฤทัยของผมเนี่ยได้ลั่นว่าอะไรวะเนี่ยลุงตู่ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยพลาดเลยกูบอกประยุทธ์ควรพอได้แล้วสวก็ควรหยุดได้แล้วอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็โดนทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นอูหฤทัยก็เงียบหายไปจากกลุ่มไทยภักดีครับท่านหลังจากมาเป็นพรรคการเมืองอะไรประมาณนี้แล้วอะไรวะเนี่ยว่าลงระทึกครับท่านลุ้นศาลแล้วเนี่ยคดีธนาธรฟ้องเรียกเงินยี่สิบสี่ล้านบาทลงท้ายด้วยสองสี่เจ็ดห้าอะไรกันประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าหมอวรงค์นี้เฮ้ยจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเลือกตั้งนั้นหมอวรงค์ยังชนะ ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมได้แต่เฝ้ามองคนอื่นชนะไปก่อนครับท่านก็อยากจะเห็นก่อนที่ผมจะชีวาวายไปอยากเห็นอะไรอยากเห็นประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งบ้างแล้วก็อยากเห็นว่าลงชนะเลือกตั้งบ้างนะครับท่านแต่ที่อยากจะเห็นเดี๋ยวนี้เลยอยากจะเห็นท่านทั้งหลาย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอบคุณทุกท่านที่มารับชมสวัสดีครับผม